ชี้เหตุชะลอหมอพร้อมจังหวัดติดเชื้อน้อยกลับรับวัคซีนมาก โฆษกรัฐบาลแจง เหตุสั่งชะลอหมอพร้อม ปรับแผนกระจายวัคซีนใหม่ จัดสรรไปยังจังหวัดตามสถานการณ์ แพร่ระบาดเหมาะสมกับแต่ละพื้นที่ เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม นายอนุชา บูรณพชัยศรี โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า ตามที่สื่อมวลชนหลายสำนักได้นำเสนอข่าวเรื่องนายกรัฐมนตรีสั่งเบรกการลงทะเบียนทางหมอพร้อมนั้น ขอชี้แจงว่า นายกรัฐมนตรีในฐานะ ผอ.ศบค.ได้แจ้งให้ พลตำรวจเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ ในฐานะผอ.สปก.ศบค.ประชุมร่วมกับปลัดกระทรวงสาธารณสุข และอธิบดีกรมควบคุมโรค โดยให้พิจารณาการปรับแผนการกระจายวัคซีนใหม่ จากเดิมที่มีการจัดสรรวัคซีนตามโควตาการลงทะเบียนในแต่ละจังหวัด โดยปรับมาเป็นการจัดสรรให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันของการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 ซึ่งจำเป็นต้องนำหลักเกณฑ์อื่นมาพิจารณาในเรื่องของการกระจายวัคซีน เช่น การใช้เกณฑ์การติดเชื้อโควิด-19 ในแต่ละพื้นที่มาจัดสรรวัคซีนให้เหมาะสมกับแผนการกระจายวัคซีนไปยังจังหวัดต่างๆ โดยมอบให้ทางผอ.สบก.ศบค.หารือเรื่องนี้ในที่ประชุม สบก.ศบค.ตามความเหมาะสมและดำเนินการในรายละเอียด นายอนุชากล่าวอีกว่าทั้งนี้ที่ประชุมมีความเห็นพ้องต้องกันว่าควรจะมีการปรับแผนการกระจายวัคซีนตามสถานการณ์การแพร่กระจาย การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 ในแต่ละพื้นที่มากกว่าจะกระทำการกระจายวัคซีนตามจำนวนการลงทะเบียน เนื่องจากบางจังหวัดนั้นมีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 ไม่สูง มีผู้ติดเชื้อน้อย แต่มีผู้ลงทะเบียนเพื่อขอรับวัคซีนค่อนข้างมาก ในขณะที่บางจังหวัดที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 สูง มีผู้ติดเชื้อมาก แต่มีการลงทะเบียนเพื่อรับวัคซีนจำนวนน้อย ดังนั้นที่ประชุมจึงมีความเห็นให้ชะลอการลงทะเบียนผ่านหมอพร้อมไปก่อน เพื่อความเหมาะสมในการจัดสรรวัคซีนไปยังจังหวัดต่างๆ อย่างเหมาะสมตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของ เชื้อโควิด -19 ในปัจจุบัน ทั้งนี้ประชาชนที่ได้ลงทะเบียนทางหมอพร้อม และได้รับการยืนยันว่า วันเวลาสถานที่แล้วยังคงสามารถรับการฉีดวัคซีนได้ตามกำหนด เวลานัดหมาย ได้ทั้งหมด ขอให้ทุกท่านโชคดี มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก Daily News